And it's been a brand that has been with us since our childhood. So thank you so much. Please uh, give a big round of applause to Watson, please, everybody. ครับผมก็เอ่อพอได้ยินเสียงทุกคนร้องเพลงเมื่อกี้ แล้วก็เพลงชื่อคุยแก้เหงา แต่เมื่อกี้ผมหายเหงาเลยครับ
ครับก็ขอบคุณทางวัตสันมากๆนะครับ ที่ให้พวกเรามาร่วมงานในวันนี้นะครับพวกเรา ATLAS รู้สึกขอบคุณและเป็นเกียรติมากๆครับ ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกไปกับพวกเราวันนี้นะครับ แล้วก็ขออวยพรให้ทางวัตสันนะครับ มีสาขาเยอะขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับ เจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อย ถึง หนึ่งพัน สาขาไปเลยครับ
เอาละครับทุกคนก็มาถึงสองเพลงสุดท้ายของเรานะครับผม
Yes, the last two
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ครับก็พวกเรา ATLAS นะครับอยากจะขอบคุณทุกคนนะครับ ที่มาหากันในวันนี้นะครับผมก็เออพวกเราอยากจะส่งมอบเพลงนี้ละกันเป็นการเริ่มต้นปีของพวกเรานะครับผมไปฟังเลยครับ